กราบสวัสดีอีกครั้งครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเป็นตอนที่ 3 ในเรื่องราวของประวัติของท่านอนาคาริกะธรรมปาละ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนจบนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญทุกๆท่านติดตามรับชมรับฟังให้จบนะครับเพื่อเสริมสร้างศรัทธาประสาทะและก็ได้เรียนรู้ประวัติของปูชนียบุคคลนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธว่า ปัจฉิมวัยช่วงท้ายแห่งชีวิตท่านนั้นลงเอยแบบไหนนะครับผมขอเชิญรับฟังได้ณบัดนี้ครับผม ท่านทั้งหลายครับ ในท้ายที่สุดแล้วทุกๆชีวิตนะครับผมที่โดนชาติครอบงำแล้วก็ย่อมก้าวไปสู่ชราและมรณะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นปกติซึ่งสังขารของเรายากที่จะทานทนมีคำถามว่าในพระศาสนาเรานี้ พระพุทธเจ้าสอนอะไร ผมนึกย้อนไปในสมัยพุทธกาลนะครับผมคือเวลาพระภิกษุที่จะออกไปเผยแพร่พระสัทธรรมเนี่ย ก็จะเข้าไปถามพระสารีบุตรนะครับเพราะว่าพระพุทธองค์ก็ทรงถ้าจำไม่ผิดนะพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก่อนที่พวกเธอจะไปเผยแพร่ประกาศพระธรรมวินัยในพระศาสนานี้เนี่ยพวกเธอจงเข้าไปขอโอวาทขอโอกาสกับพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเถิดสารีบุตรจะให้ความกระจ่างในแนวทางที่จะประกาศพระสัทธรรมนี้แก่พวกเธอได้คราวนี้ภิกษุเหล่านั้นก็เข้าไปกราบพระสารีบุตรแล้วก็กล่าวกับพระสารีบุตรว่า ข้าแต่ท่านพระสารีบุตรพระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้พวกเราเนี่ยเข้ามาขอโอวาทจากพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก่อนที่จะออกไปประกาศพระสัทธรรมท่านพระสารีบุตรก็จงอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดทีนี้ท่านพระสารีบุตรท่านก็ได้ฟังแล้วท่านก็เลยบอกกับภิกษุเหล่านั้นว่าอาวุโสทั้งหลาย การที่พวกท่านจะไปประกาศพระสัทธรรมนี่นะในศาสนาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านี่นะ พวกเธอจะต้องเจอกับความเชื่อหรือลัทธิอื่นนอกพระศาสนานี่เป็นจำนวนมากเลยหรือแม้แต่ว่าทิฏฐิของบุคคลต่างๆพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรพวกเธอก็จะได้เห็นจะได้รู้จะได้รับฟัง และก็จะได้ตอบคำถามของคนเหล่านั้นซึ่งในลัทธิต่างๆเนี่ยมีคำอธิบายมีคำสอนต่างๆมากมาย พวกเธอจะตอบพวกเขาเป็นไฉนถ้าเกิดว่าพวกเขาถามว่าท่านสมณะในศาสนาของท่านสอนอะไรพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนอะไรแก่พวกท่านพวกท่านถึงได้ยอมตนเป็นสาวกในพระศาสนาบวชเพื่ออุทิศแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกษุเหล่านั้นก็ กล่าวกับพระสารีบุตรว่าถ้าเช่นนั้นพวกกระผมนี่ควรจะตอบเขาไปอย่างไรดีท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่าอาวุโสเอ่ย พวกท่านจงโต้วาทะจงตอบวาทะจงแก้วาทะของความเชื่อทิฏฐิเหล่านั้นที่เห็นผิดหรือว่าที่เขามีความสงสัยมีความเคลือบแคลงอยากจะถามอยากจะทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนอะไร ให้พวกท่านพูดอยู่เรื่องเดียว นั่นก็คือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันทนได้ยากมันควบคุมกำกับอะไรไม่ได้เลยดังนั้นมันไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาทั้งสิ้นถ้าหากว่าพวกท่านพูดอย่างนี้แล้วก็จะสามารถแก้ความสงสัยความข้องใจของความเชื่ออื่นของความเห็นของคนอื่นได้ของลัทธิอื่นได้ ย้อนกลับมาณสมัยท่านอนาคาริก Dharmapala ทุกๆท่านครับแม้ท่าน อนาคาริก Dharmapala เองก็มิอาจก้าวพ้นชราและมรณะลงไปได้ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2474 ท่านอนาคาริกนี้ท่านเห็นแล้วว่ามัจจุมารคือความตายเนี่ยได้คืบคลานเข้ามาหาท่านใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะ ท่านเคยปรารภว่าถ้าหากท่านจะต้องสิ้นใจนั้นท่านขอสิ้นใจภายใต้ผ้ากาสาวะที่ห่อหุ้มกายนั่นก็คือท่านขอตายแบบเป็นพระคือขอตายในผ้าเหลืองพูดภาษาชาวบ้านแล้วกัน ดังนั้นแล้วท่านจึงได้ เดินทางมาที่สารนาถหรือว่าป่าอิสิปตนะมฤคทายวันซึ่งท่านมาพำนักอยู่ที่พระมูลคันธกุฎีวิหารหลังใหม่ ซึ่งผมได้เคยพาท่านไปชมแล้วนะครับตอนที่ EP ภาพถ่าย ตะลึงภาพถ่ายพุทธประวัติ ท่านลองไปดูนะครับผมใน EP เก่าๆซึ่งพระมูลคันธกุฎีวิหารหลังใหม่ก็เป็นวิหารที่ท่านนำพา ศรัทธาทั้งหลายสร้างขึ้นมานะครับอยู่ใกล้ๆกับธรรมเมกะคสถูปสถานที่บริเวณที่พระพุทธองค์ทรงหมุนพระธรรมจักรทรงลั่นกลองธรรมเพลีให้ดังกึกก้องไปทั่วอนันตจักรวาลและแล้ววันที่ 13 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2474 ท่านก็ได้นิมนต์พระจากศรีลังกาก็คือมีพระเรวตะเถระมาบรรพชา บวชเป็นสามเณรให้กับท่านณเวลานั้นท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นสามเณรแล้วครั้นร่วงเข้าปลายปีพ.ศ.
2474 อาการท่านก็ยิ่งเจ็บป่วยหนักขึ้นอีกเพราะว่าท่านนี่ทุ่มเทแรงกายแรงใจตรากตรำทำงานเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั้งในศรีลังกาและอินเดียโดนทุบโดนตีโดนทำร้ายไม่รู้กี่ครั้งกี่หน ต้องขึ้นลงขึ้นศาลไม่รู้กี่รอบเพื่อต่อสู้กับพวกมหันต์ในการทวงคืนสิทธิของชาวพุทธบนพุทธสถานอันสำคัญยิ่งยวดของชาวพุทธทั่วโลก ท่านเป็นแม่ทัพเป็นคนที่จะรับเอาความเจ็บปวดความทุกข์ความสับสนความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงโดยที่พวกเราไปอินเดียพวกเราไม่รู้หรอกว่า ผืนแผ่นดินพุทธสถานในอินเดียนั้นต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยล้าด้วยความยากลำบากด้วยความทุ่มเทกายใจ ด้วยความเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ของนักบุญท่านนี้ก็คือท่านธรรมปาละนั่นเอง ในวันที่ฉลองพระมูลคันธกุฎีวิหารหลังใหม่ ในอินเดียนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดพุทธแห่งแรกเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่หายไปจากอินเดียมานมนานเนี่ยท่านอนาคาริกธรรมปาละนะครับผมได้กล่าวอย่างจับจิตจับใจเลยว่าหลังจากที่พระพุทธศาสนาได้ถูกเนรเทศไปเป็นเวลานานถึง800ปี ชาวพุทธทั้งหลายก็ได้กลับคืน มายังสถานอันเป็นที่รักของตนนี้อีก นี่เป็นความปรารถนาของสมาคม Mahabodhi ที่จะมอบพระธรรมคำสอนอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาของพระพุทธองค์ให้แก่ประชาชนชาวอินเดียทั้งมวล ไม่เลือกชาติชั้นวรรณะและลัทธินิกาย เห็นไหมครับว่า คือจุดมุ่งหมายของท่านอนาคาริกนั้น ไม่ได้มี นัยยะอยู่แค่ชาวพุทธเท่านั้น แต่ ท่านมีความเมตตากรุณา มีความปรารถนาดีต่อ ทุกชีวิตและโดยเฉพาะในดินแดนพุทธภูมิด้วยไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นวรรณะใดจะนับถือลัทธิไหนศาสนาอะไรก็ตาม และท่านก็ยังกล่าวในวันนั้นอีกว่าข้าพเจ้ามั่นใจว่าท่านทั้งหลายเนี่ยจะพร้อมใจกันเผยแพร่ ธรรมะอันประเสริฐของพระตถาคตเจ้าให้ขจรกระจายตลอดทั่วทั้งอินเดียเลย นี่คือวาทะของ นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธในวันที่ฉลองพระมูลคันธกุฎีวิหารหลังใหม่และก็มีการแห่พระบรมสารีริกธาตุ เวียนรอบประทักษิณก่อนที่จะเอาขึ้นไปประดิษฐานไว้บนยอดของวิหารนั้นนะครับ เอาละวกกลับมาถึงอาการเจ็บป่วยของท่านหลังจากที่อาการท่านทรุดหนักลงแล้วก็ ท่านเห็นแล้วว่าวาระสุดท้ายใกล้มาถึงแล้วในปลายปีพ.ศ.
2475 ซึ่งปีนั้นเกิดอะไรขึ้นเราได้เห็นตัวเลขนี้แล้วจำง่ายๆว่าเป็นปีที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จำอย่างนี้จะได้จำง่ายๆ ปลายปีพ.ศ. 2475 ท่านอนาคาริกธรรมปาละ ท่านรู้แล้วว่า มัจจุมารคือความตายบัดนี้ได้มาอยู่นั่งอยู่เคียงข้างท่านแล้วท่านกำลังจะละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ท่านก็ยังเป็นสามเณรอยู่ท่านจึงได้ นิมนต์พระจากศรีลังกาเนี่ยเพื่อที่จะมาทำพิธีอุปสมบทให้ท่านเป็นพระในรูปแบบโดยสมบูรณ์ แต่ว่าเรื่องจิตใจเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วนะท่านเนี่ยเป็นพระไปตั้งนมนานแล้วคราวนี้ปลายปีพ.ศ. 2475 นั่นเองพระมหาเถระผู้ใหญ่จากศรีลังกา10 รูปจึงรีบรุดเดินทางมายังมูลคันธกุฎีวิหารหลังใหม่ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเพื่อทำพิธีอุปสมบทให้ท่านครั้นอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์แล้วท่านอนาคาริกDhammapala จึงได้รับฉายาในทางศาสนาว่าภิกขุศรีเทวมิตรธรรมปาละแม่คำท้ายนี่ช่างตรงกับ สิ่งที่ท่านเป็นจริงๆธรรมปาละหรือว่าพระธรรมบาล ผู้ปกปักรักษาฟื้นฟูพระธรรมคำสอนขององค์พระบรมมหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้ปกป้องพิทักษ์รักษาธรรมรักษาศาสนาผมนี่มีปีติว่าโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ปล่อยให้พุทธศาสนาโดดเดี่ยวเดียวดายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังให้เทพเทวาผู้มีหน้าที่รักษาพระศาสนารักษาธรรมมาจุติมาเกิดอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ในพุทธศตวรรษที่ 24 ในแดนพุทธภูมิก็คือท่านธรรมปาละเป็นผู้ปกปักอภิบาลคุ้มครองฟื้นฟูดูแลและรักษาพระศาสนา ล่วงเข้าปลายเดือนเมษายนพ.ศ. 2476 มัจจุมารก็ได้มาเขย่าท่านแล้ว คราวนี้ท่านรู้แล้วว่าท่านกำลังจะละจากโลกนี้ไปอย่างแน่แท้แล้ว แต่ท่านก็ยังมีแรงที่จะพูดได้อยู่ท่านทั้งหลายครับมโนปณิธานก่อนที่ท่านจะละสังขารนี่นะครับผมตอนที่ท่านเจ็บป่วยหนักอยู่เนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินท่านตั้งปณิธานท่านอธิษฐาน จิตว่ายังไงฟังดูนะครับ ท่านบอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าตายเร็วๆเถิด และขอให้ข้าพเจ้าเกิดมาในโลกมนุษย์อีก24ชาติเพื่อประกาศพระพุทธธรรมหมุนกงล้อพระธรรมจักรอันเอกอุดมของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญนั้นให้ขจรกระจายไปทั่ว นี่ท่านตั้งความปรารถนาอย่างนี้เลยแล้วผมมานั่งนึกดูนะครับผมพุทธศตวรรษที่24นี่คือท่านเกิดมาในช่วงนี้นะครับการที่ท่านอธิษฐานจิตว่า ขอเกิดอีก24ชาติเนี่ยเราก็ปัดไปเป็น25ชาตินี่เลยนะครับ ผมพูดตรงนี้เพื่อที่จะบอกว่าถ้าท่านบอกว่าท่านขอเกิดอีก24ครั้งเนี่ยนั่นก็หมายความว่าถ้าตีความว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ 5,000 ปี หมายความว่านับจากนี้เป็นต้นไปทุกๆ100ปีท่านจะเกิด1ครั้งเพื่อที่จะฟื้นฟูปกป้องธรรมบาลรักษาพระพุทธศาสนานี่จิตใจของท่านเนี่ยมันยิ่งใหญ่เหลือเกินไม่ธรรมดา แล้วก็ในยุคเข้าสู่พุทธศตวรรษที่25เนี่ยท่านก็อาจจะกลับมาเกิดอีกแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ บางท่านก็บอกว่ามาเกิดแล้วเป็นพระรูปนั้นรูปนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าท่านเปลี่ยนความปรารถนาแล้วท่านจะ รีบไปนิพพานแล้วท่านก็สำเร็จอรหันต์ไปแล้ว อันนี้จะจริงหรือไม่จริงนี่ผมก็ไม่ทราบแต่ไม่ว่าจะจริงหรือจะไม่จริงผมก็อนุโมทนาสาธุกราบแทบเท้าของท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ณจุดไหนไม่ว่าท่านจะไปพระนิพพานแล้วหรือยังท่าน Anagarika Dharmapala เนี่ยก็จะอยู่ในจิตในใจนี่ผมตลอดไป เอาละผมเล่าให้ฟังว่า ปลายเดือนเมษายนพ.ศ. 2476ท่านอธิษฐานอย่างนี้ในขณะที่ป่วยหนัก ล่วงเข้าถึงเช้าวันที่29เมษายนพุทธศักราช 2476 ภิกษุอนาคาริกะธรรมปาละก็มีอาการอาพาธอย่างหนักเลยคราวนี้ทุกๆคนรู้แล้วว่าท่านคงจะไม่มีวันลืมตาขึ้นมาได้อีกพระสงฆ์จากศรีลังกาแล้วก็อินเดียก็เลยนั่งล้อมท่านพระอนาคาริกะธรรมปาละเนี่ยเป็นวงเลย แล้วก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆไม่หยุดคือสวดต่อเนื่องไปเลยบรรยากาศนี่กังวานแล้วก็คงจะแบบปนเศร้า นึกแล้วก็ให้ใจหายท่านทั้งหลายครับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหลายทั้งปวงก็มีความดับไปเป็นธรรมดาล่วงเข้าเวลาบ่าย 3 โมงของวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2476 ประทีปโคมไฟแห่งดินแดนพุทธภูมิและศรีลังกาที่ส่องสว่างนำทางชาวพุทธให้ตื่นตัวเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลฟื้นฟูพระพุทธศาสนาบัดนี้ดวงไฟนั้นได้ดับวูบลงแล้ว ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้ภิกษุผู้มีฉายาว่าภิกขุศรีเทวมิตรธรรมปาละได้ละสังขารแล้วอย่างสงบณพระมูลคันธกุฎีวิหารหลังใหม่ในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันติดกับสถานที่ที่พระบรมมหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงหมุนธรรมจักรให้เป็นไปท่านทั้งหลายครับแม้ว่าประทีปโคมไฟที่ส่องสว่างนำทางชาวพุทธในศรีลังกาอินเดียและชาวพุทธทั่วโลกได้ดับลงแล้วแต่ว่าความมืดไม่สามารถที่จะคืบคลานเข้ามาทำลายชาวพุทธของเราได้เนื่องจากว่าประทีปโคมไฟที่มีนามว่าอนาคาริกธรรมปาละนี้ ก่อนที่จะดับลงท่านได้จุดไฟแห่งความหวังแห่งการฟื้นฟูพระธรรมวินัยแห่งการรักษาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้แก่ประทีปดวงอื่นๆแล้วทั่วโลกเพราะฉะนั้นการละไปของท่านนั้นไม่ได้ละไปท่ามกลางความมืดแต่ท่านละไปท่ามกลางความสว่างที่มันเคยมืดมิดมาแต่ได้สว่างเพราะแสงประทีปของท่านที่เผื่อแผ่แก่พุทธบริษัททั้งหลายทั่วโลกโดยเฉพาะในอินเดียและศรีลังกา สัตบุรุษภิกษุผู้มีศีลวัตรอันงดงามได้ทิ้งศรัทธาและความหวังได้ทิ้งแสงสว่างที่จะนำทางชาวพุทธทั่วโลกไว้ อยู่ตรงหน้าเราแล้วในขณะอายุของท่านนับได้68ปีก็คือท่านเกิดวันที่17กันยายนพ.ศ. 2407 ที่ประเทศศรีลังกาแล้วท่านก็ละสังขารในวันที่29เมษายนพุทธศักราช 2476 ขณะอายุได้68ปีณประเทศอินเดียขอเราชาวพุทธทั้งหลาย จงพนมมือน้อมเศียรอภิวาทก้มกราบคุณงามความดีของภิกษุศรีเทวมิตรธรรมปาละรูปนี้ด้วยเศียรด้วยเกล้าและเมื่อใดก็ตามที่เท้าเราเหยียบเข้าสู่ประเทศอินเดียนั้นสิ่งที่เราจะระลึกถึงนั่นก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณูปการของนักบุญผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ก็คือท่านอนาคาริกะธรรมปาละว่าก่อนที่เท้าเราจะได้เหยียบอินเดียด้วยความภาคภูมิใจเนี่ยท่านคือผู้ที่ต่อสู้เสียสละถวายชีวิตในการที่จะฟื้นฟูดินแดนพุทธภูมิพุทธสถานต่างๆท่านทั้งหลายครับบัดนี้เรื่องราวของท่านอนาคาริกะธรรมปาละได้ปิดฉากลงแล้วใน EP นี้ในตอนที่3นี้ผมต้องขอบอกว่าสำหรับเรื่องราวของท่านอนาคาริกะธรรมปาละนี้ ผมจัดทำขึ้นด้วยความศรัทธาอย่างถึงจิตถึงใจนะครับ ผมรวบรวมข้อมูลใช้ความวิริยะอุตสาหะอย่างเต็มที่ในการที่จะสรุปข้อมูลมาให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกัน ผมปรารถนาเหลือเกินว่าสิ่งที่ผมทำนี้จะถูกเผยแพร่ออกไปในวงกว้างไม่ใช่เพื่อตัวผมเองแต่เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อว่าทุกท่านจะได้รู้จักนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธคนนี้ ผมกล้าสาบานได้เลยว่าผมไม่ปรารถนาสิ่งใดมากไปกว่าการเผยแพร่ พระพุทธศาสนาและคุณงามความดีของปูชนียบุคคล ส่วนผลประโยชน์หรือว่าอย่างอื่นที่มันจะตามมาช่างมันเถอะมันเป็นเรื่องรองเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเผยแพร่ปูชนียบุคคลนักบุญของชาวพุทธผู้ยิ่งใหญ่คนเนี้ยขอให้ทุกๆท่านช่วยเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้กดไลค์กดแชร์ออกไปสู่สังคมให้ทุกคนได้รู้ว่าท่านอนาคาริกธรรมปาละนี้เป็นใคร มีความสำคัญเช่นไรกับชาวพุทธทั่วโลกเพียงเท่านี้ผมก็รู้สึกหายเหนื่อยและคุ้มค่ากับเวลาที่ผมต้องเสียสละมาศึกษาค้นคว้าและมาเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ ด้วยความปรารถนาว่าเผื่อเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลให้ท่านเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งซึ่งผมพอจะทำได้ ผมทำเท่าที่ผมจะทำได้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็จงช่วยเป็นกำลังใจสนับสนุนแล้วก็ช่วยเผยแพร่คลิปต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะคลิปปูชนียบุคคลสำคัญของชาวพุทธซึ่งยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนักเนี่ยให้เผยแพร่ออกไปสู่สายตาของผู้คนเป็นจำนวนมากก็จะเป็นพระคุณกับผมผู้ที่พยายามทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างสูงเลยนะครับในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีและมโนปณิธานของท่านอนาคาริกธรรมปาละนี้ ขอให้ทุกๆท่านจงเป็นผู้ก้าวข้ามห้วงแห่งสงสารก้าวพ้นชาติชรามรณะโดยไวๆเถิดแล้วก้าวเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพระนฤพานอันเป็นสถานที่ซึ่งพระบรมมหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐได้ตรัสยืนยันแล้วยืนยันอีกว่ามันคือสถานที่บรมสุขสาธุสาธุสาธุ ในท้ายที่สุดนี้กระผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็ฟังเรื่องราวของท่านอนาคาริกะธรรมปาละจนจบนะครับ